โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Master เก้าสิบเก้า ตัวร้ายของกรซุดนะครับผมทุกคนก็คือในวันนี้นะ ผมเนี่ยนะได้ทำการเตรียม ruby มาทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเก้า ruby นะผมทุกคนแล้วในวันนี้ ผมเนี่ยนะจะมาปะทะกับตู้เกียร์ตู้นี้นะผมทุกคนคือผมบอกตรงๆเลยว่าตู้เกียร์ตู้นี้นะ ใครไม่เปิดระวังเสียใจนะผมทุกคนเพราะว่าเกียร์มันค่อนข้างดีมากๆเลยนะผมทุกคนโอ้โหดีดียันเกียร์หกดาวนะคือก่อนจะบอกก่อนเลยนะวงการเกมในตอนนี้ ผมขอชื่นชมก่อนเลยอะไรที่ดี ผมขอชื่นชมนะผมทุกคนก็คือวงการเกมเนี่ยนะ ใน collabo ฮันมะบากิเนี่ยนะทั้ง Ranger ทั้งเกียร์และก็เกียร์หกดาว คือแบบมัน smooth ไปหมดนะผมทุกคน Ranger ก็เก่งเกียร์ก็ดีดีนะผมทุกคนคือเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ทางบ้านเนี่ยนะมีความสุขมากๆอีกหนึ่งเดือนเลยนะผมทุกคนสำหรับในการเล่น LINE Rangers นะอ่าเราก็พก ruby มาทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเก้า แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาหน่อยนะผมทุกคนพอเวลา ruby มันไม่ตันเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีแรงเปิดเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัดภาพไปเติมเงินก่อนเลยละกันนะผมทุกคนอ่าก็คือในตอนนี้นะผมทุกคนผมเนี่ยนะได้เติม ruby จน ruby ผมเนี่ยตัน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ruby ไปเรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนก็คือไอกอนเนี่ยนะมันมาสุดตลอดอยู่แล้วนะผมทุกคนก็สำหรับทางบ้านคนไหนเนี่ยนะที่อยากจะซัดหน้า collabo บากินะผมทุกคนหรือว่าอยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากนะผมทุกคนก็คือในตอนนี้นะทางเพจ KORNSUS เนี่ยนะเปิดรับเติมเงินนะผมทุกคนไม่ว่าทางบ้านเนี่ยนะจะมีแพ็คไหนอยู่ใน ไอ ดี เนี่ยก็สามารถทักแชทมาเติมเงินกับทางเพจ KORNSUS ได้เลยนะผมทุกคนอ่าแล้วก็ยังมีแพ็คพิเศษด้วยนะผมทุกคนก็คือแพ็คแจ้งเกิดนะ คือแพ็คนี้นะผมทุกคนในราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยนะทางบ้านจะได้ ruby ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ruby นะผมทุกคนถ้าเกิดทางบ้านไปเติมเองให้ได้ ruby สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ruby เนี่ยนะทางบ้านก็จะเสียเงินประมาณ สี่พันสองร้อย บาทถึง สี่พันสามร้อย บาทเลยนะผมทุกคนอ่ะก็บอกเลยนะว่าถ้าเกิดเติมผ่านไปก่อนซื้อก็คือประหยัดทันทีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปหวดเลยละกันนะผมทุกคนคือตอนนี้ผมพูดตรงๆเลยนะว่าตู้เกียร์เนี่ยมันไม่ buff นะผมทุกคนแต่ว่า มันด้วยด้วยหัวใจของผมที่มันแบบว่าพร้อมที่จะกดตู้นี้มั้งแต่ตอนที่เห็นแวบแรกแล้วนะผมทุกคนอ่ะเอาง่ายๆเรียกว่ารักแรกพบนะ คือผมเนี่ยต้องการเกียร์อาวุธลับของริวโกนะผมทุกคนอ่ะก็ค่อนข้างอยากได้นะ หรือไม่ก็โซ่ลูกตุ้มของอีโชอะไรงี้ก็ได้นะผมทุกคนอ่ะคือเกียร์รอบนี้มันดีทุกชิ้นอ่ะได้ไปก็ถือว่าดีเลยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยลองหวดเลยละกันนะผมทุกคน อ่ารอบนี้นะ ผมจะทำการเปิดก่อน สามพัน ruby นะ ถ้าเกิดไม่มีเกียร์ของ collabo รอบนี้ drop เลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะผมทุกคนที่เป็นเกียร์เจ็ดดาว ผมจะพักการเปิดไปรอตู้ buff นะ แต่ถ้าเกิด drop ผมยาวๆยัน เจ็ดพัน ruby เลยนะผมทุกคนจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ อืม ก็เปิดรอบแรกไม่เป็นไรนะผมทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยลุยต่อเลยละกัน คืออยากได้เกียร์มาเล่นแล้วนะในตอนนี้นะ โอ้โห โอ้โห อ่ากางเกงมวยของบากี้นะผมทุกคนกางเกงมวยเนี่ยนะผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมอย่างมากเลยนะผมทุกคนคือมันสามารถใช้ทดแทนเกียร์เจ็ดดาวได้เลยนะผมทุกคนอ่ามันคือมันมีมันใช้ทดแทนได้นะแต่ว่ามันอาจจะดีไม่เท่านะผมทุกคนประมาณนั้นนะอ่ะคือรอบนี้วงการเกมเนี่ยมันทำให้ drop เกียร์หกดาวมาแล้วมันสามารถใช้ทดแทนเกียร์เจ็ดดาวได้ผมมองว่าโอเคมากๆเลยนะผมทุกคนโอเคโอ้ก็ วอนเกียร์เจ็ดดาวนะออกหน่อยนะผมทุกคนอยากเกิดบ้างเปิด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 โอ้โห ก็ค่อนข้างเกลือเลยนะผมทุกคนแต่ที่เราต้องเปิดเนี่ยนะเพราะว่าโลกนี้เนี่ยมันจะไม่มีทางให้รางวัลกับคนที่ไม่กล้าเสี่ยงนะผมทุกคนและไอ้กรมันก็กล้าเสี่ยงซะด้วยสิจัดไปขอเลยเกียร์เจ็ดดาวเบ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 โอ้โหวงการเกือบโอ้ยกางเกงมวย drop บ่อยมากเลยทางบ้านเกียร์รถแร่ด้วยนะบอกเลยก็คือผมเนี่ยนะจะเอาไปใส่ตัวพวกพีร้อยอะไรอย่างงี้ของผมนะเอ้าอุ้ยอุ้ยเกิดเกิดเกิดนะเกิดนะเกิดนะเดี๋ยวไปส่องเกียร์ก่อนส่องเกียร์ก่อนอุ้ยเกิดเกิดอ่าก็ได้อันนี้มานะผมทุกคนเป็นโซ่ลูกตุ้มของอิโชนะคืออันเนี้ยมันมีความสามารถทัดเทียมกับเกียร์ง้าวเลยนะผมทุกคนก็บอกเลยนะ คลิปนี้ต้อง run ยาว เจ็ดพัน รูบี้แล้วนะผมทุกคนวงการเกมได้มอบสิ่งวิเศษไหมกับผมอู้ขอเลี้ยวหน้าอีกหืม หล่อเท่เกินไปเปล่าวงการอ่ะเดี๋ยวเราลุยต่อเลยนะผมทุกคนก็จัดเอาสุดนะไอ้กอนต้องเอาสุดนะวันนี้นะอ่าก็ลุยต่อโอ้โหโอ้โห ขอไปสุดทางนะผมทุกคนวันนี้ต้องสุดปอก เจ็ดพัน รูบี้เบเบเบโอ้โห เอออุ้ยแม่งโดนว่ะ ไม่เป็นไรนะผมทุกคนก็ขอไปให้สุดนะให้คุ้มค่ากับที่แบบว่าเราเนี่ยนะได้พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะผมทุกคนว่าถ้าเกิดได้เกียร์เจ็ดดาวของโคลาโบรอบนี้หลุดมาแม้แค่อันเดียวนะผมทุกคนผมก็จะไปสุดทางนะเอาห้าดาวล้วนเอาเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งเล่นงานไอ้กรเลยอ่ะเดี๋ยวเราลุยต่อเลยละกันนะผมทุกคนก็ต้องได้ต้องโดนเบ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 เอ้าเกียร์อะไรวะเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเกียร์เกือกม้าเลยว่ะอ่ะก็เป็นทางด้านเกียร์เกียร์เอ็นตกปลาของคาโต้นะโอเคครับผมทุกคนมาเอาไว้ใส่ให้แบบว่าตัวตัวบินตัวกันบินอะไรอย่างงี้นะเบเบโอ้โหเอาหน่อยดิเพื่อน โอ้โหโอ้โห ไม่เป็นไรนะผมทุกคนเราลุยต่อ โอ้เอาหน่อยเพื่อนเกียร์เจ็ดดาวเฮ้ย หลังจากตอนนั้นมันไม่มาอีกเลยว่ะเอาหน่อยดิเพื่อนขอหน่อยนะผมทุกคนก็คืออยากได้เกียร์เจ็ดดาวของโคลาโบรอบนี้มาเสริมทีมเยอะๆนะเพราะว่าเกียร์มันค่อนข้างที่จะโหดมากเลยนะผมทุกคน อ่าตอนนี้เหลือ เจ็ดพันสามร้อย รูบี้นะก็คือเราเปิดไปประมาณ สามพัน รูบี้ได้แล้วนะผมทุกคนเดี๋ยวเราจะลุยยาวๆเลยนะ อ่ะจัดไป โอ้โหโอ้โหกางเกงมวยอ่าก็ลุยต่อละกันในตอนนี้คือถ้าถามว่ามันออกยากมากไหมคือพูดตรงๆเลยป่ะ ไอ้ที่ผมได้รอบแรกอ่ะน่าจะฟุกมากๆเลยนะผมทุกคนแต่ถ้าเปิดแบบเอาเอา drop จริงๆเนี่ยคือ drop ยากมากนะสำหรับทางด้านเกียร์อาวุธนะผมทุกคนมันเป็นมันเป็นแทบจะทุก collabo นะคือเกียร์อาวุธเนี่ยจะออกยากผิดปกตินะผมทุกคนอ่ะก็โดนไปนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอใช้สูตรเจ็ดครั้งปาฏิหาริย์ก่อนละกันยกเลิกครั้งที่หนึ่งนะผมทุกคนยกเลิกครั้งที่สองยกเลิกครั้งที่สามนะยกเลิกครั้งที่สี่นะผมทุกคนยกเลิกครั้งที่ห้าครั้งที่หกแล้วก็กดครั้งที่เจ็ดนะจำเอาไว้นะครับทางบ้านดูจำแนะนำไปใช้เจ็ดครั้งปาฏิหาริย์เจ็ดดาวมาแน่เบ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 โอ้โห มันน่าจะผิดพลาดทางเทคนิคกว่าทางบ้านเอาไม่เป็นไรนะผมทุกคนเดี๋ยวเราลุยต่อเลยละกัน ก็คือผมจะต้องเหลือประมาณ สามพันสี่ร้อย รูบี้นะอ่ามันน่าจะครบ เจ็ดพัน รูบี้อยู่นะผมทุกคนโอ้โหโอ้โห เจ็ดดาว drop ให้พี่หน่อยเฮ้ยขอเฮ้ยวันนี้อยากเกิดนะผมทุกคนอุ้ยได้แต่เกียร์หกดาวเกียร์หกดาว collabo รอบนี้ยอมรับเลยนะว่าออกบ่อยจริงๆนะผมทุกคนทางบ้านดูดิแล้วเกียร์มันค่าพลังสวยมากเลยนะผมทุกคนมีรถแร่แบบว่าหมดเลยนะอ่ามันมีรถแร่ทั้งช่องกลางช่องสุดท้ายเลยนะผมทุกคน ก็โอ้โห ก็คลิปนี้นะค่อนข้างที่จะลงทุนมากเลยนะผมทุกคนไอ เจ็ดพัน รูบี้นะถ้าเกิดตีเป็นมูลค่าเงินเนี่ยตอนนี้คือแพ็คละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะผมทุกคนถ้าตีเป็นมูลค่าเงินประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะในการทำคลิปคลิปนี้ให้เกิดขึ้นมานะผมทุกคนก็บอกเลยนะแล้วส่วนรายได้จาก YouTube หรอหลักร้อยนะผมทุกคนร้อยต้นๆนะน่าจะน่าจะได้อยู่นะผมทุกคนก็บอกเลยว่าถ้าใจไม่รักจริงไม่แนะนำให้ทำตามผมเลยนะโอ้โหวงการเกมเอาและไอ้กอนเริ่มจะหมดความอดทนและหลังจากนั้นคือแบบวันไหลของวันไหลของตู้กาชาเลยนะทางบ้านคือหลังจากที่เราชมไปไม่มีมาอีกเลยนะผมทุกคนก็โอ้โหเราไปทำการโอ้โหเราเปิดมายี่สิบห้าครั้งแล้วเหรอ อ่ะเหลือแค่เก้าครั้งเองนะผมทุกคนเอาให้สุดไอ้กอนอย่าหยุดแค่นี้ก็จัดไปเลยละกันถ้ารอบนี้ผมได้เกียร์ไม่ครบตามที่ผมต้องการเนี่ยนะผมก็จะทำการเติมเปิดอีกต่อให้มันเนี่ยนะจะไม่มีการันตีให้ผมแล้วนะผมทุกคนคือเราต้องใช้ใจสู้อย่างเดียวนะโอ้โห โอ้โห เฮ้ย ออกยากจริงว่ะคือทางบ้านคิดเอานะประมาณ ห้าพัน หกพัน รูบี้เนี่ยเราได้เกียร์เจ็ดดาวมาชิ้นเดียวอยู่เลยนะของคนละเอ้ามาแล้วนะผมทุกคนก็ได้เป็นชิ้นที่สองโอ้โหเกียร์นี้มันโหดด้วยดิเกียร์โหดซะด้วยสิทางบ้านก็ลุยต่อเบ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 โอ้โห ขนลุกเลยขนลุกเลยก็ได้มาสองชิ้นแล้วนะผมทุกคนขออีกชิ้นได้ไหม ไม่โลภนะผมทุกคนขออีกแค่ชิ้นเดียวจัดให้ก่อนมันหน่อยเออผมเป็นผู้สนับสนุนวงการเกมอย่างเป็นทางการและสนับสนุนแบบต่อเนื่องและและแบบเติมหนักมาโดยตลอดอ่ะขอคือให้ก่อนเกิดบ้าง โอเคโอ้โห ก็เหลือ สี่พัน รูบี้แล้วนะผมทุกคนเดี๋ยวเราลองเปิดอีกสักสองครั้งแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปดูในตู้การันตีนะ ว่าจะได้ครบหรือยังนะผมทุกคนเอ้า drop อีกอันหนึ่ง อู้ วันนี้แม่งวันไหลไอ้กอนวันนี้ขนาดเรายังไม่ได้กดกล่องการันตีนะทางบ้านอุ้ยวันนี้แม่งเอาเรื่องอยู่นะขนลุกเลยนะ เอาปิโตเลียมด้วยนะผมทุกคนก็โอ้โหสวยจัดเลยว่ะ ไอ้กอนยิ้มแย้มผมยิ้มออกเลยผมอยากให้ทางบ้านเห็น react ผมนอกจอมากเลยตอนนี้ผมยิ้มผมอยู่ดีๆก็ยิ้มเออแม่งโคตรโก้ อ่ะเปิดต่อรอบสุดท้าย เบ เบ เบเจ็ดดาวมา โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่เป็นไร ได้แค่นี้ไอ้กอนมันก็พอใจแล้วนะผมทุกคนก็คือในตอนนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่กล่องการันตีเลยละกันนี่กล่องการันตีหกถึงเจ็ดดาวขอเจ็ดดาวมาสาธุวูบปุ้ง โอ้โหเกิดเกิดโคตรเกิดอะวันนี้มันวันไหลไอ้กอนจริงว่ะอ่ะก็บอกเลยนะว่าเบะโอ้โหโคตรเทพโคตรเทพเลยนะครับทางบ้าน คือเราได้แต่เกียร์ดีๆมานะโอ้โหแล้วเกียร์นี้เราก็เลือกเราเลือกแบบง่ายๆเลยนะผมทุกคนเราจะเลือกเป็นทางด้านเกียร์ไอหมัดอันนี้นะอาวุธลับของริวโกนะผมทุกคนอ่าเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการของคลิปนี้เลยละกันนะว่าเราเนี่ยนะได้อะไรมาบ้างนะผมทุกคนคือผมขนลุกมากเลยนะอูเกียร์ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้โห นี่ผมเปิดแบบไม่การันตีนะเออไม่ใช่ดิผมเปิดแบบไม่บัฟทางบ้านได้เกียร์ขั้นเทพมาหกอัน โอ้ยผมบอกเลยว่าผมสามารถใส่เกียร์พิเรนพวกนี้นะได้แทบจะทั้งทีมแล้วนะผมทุกคนก็ทำให้ทีมผมเนี่ยนะโหดขึ้นที่ไปอีกหลายระดับเลยนะผมทุกคนอ่ะก็ขอบคุณทางบ้านทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับผมทุกคน